พระบูชาด้วยนะรูปหลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ผมให้หน่อย โอ้น้องดอกไม้เป็นสิริมงคลกับวัตถุมงคลนะครับวันนี้ได้เลิกดีนะฮะแล้วไก่ก็เข้าพิธีด้วยวันนี้นะครับใครที่ ได้เป็นสิริมงคลเข้าไปเข้าห้อง จำไว้นะครับ
นะครับขอทางให้กล้องใหญ่นะครับให้
วันนี้ผมเลยตอนนี้เสร็จแล้วห้องน้ำนะฮะ1 ล้านบาทแล้วก็ห้องปลอดเชื้อเนี่ยอีก1 ล้านบาทตอนนี้เสร็จแล้วมอบให้หลวงปู่ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นมัสการนะครับ นี่เป็นห้องรับแขกของหลวงปู่
ห้องปลอดเชื้อ นี่ หลวงพ่อ ที่มาจากเพชรบูรณ์นะจะมาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันนี้ครับ
หาทัวร์ก่อนหาทัวร์ก่อน
ลืมชื่อเดี๋ยวพ่อ
เรื่องน้ำได้
หลวงพ่อสุชาตินะ
มีพ่อทั้งคู่เสร็จพ่อ
เนี่ยรถเข้าได้
รถเข้าได้ใช่ไหม
ให้พี่ เนี่ยห้อง
ไม่ได้ถึงว่า
แค่กัน
ไหน
จะแห่อยู่นี่กันหมด
ครับ
ห้องน้ำสวยไหมปู่ ยังดีนี่ที่อาบน้ำ
ที่
ติดน้ำมนต์
ถึงไหมเนี่ย
สบาย
ไม่ใช่เขามาตรวจ
พี่เขามาดู
เขามาตรวจห้องไม่ได้เข้าน้ำ หลวงปู่เขามาตรวจ
เลยเอามาตรวจก็ได้เอารถก่อนให้พ่อนั่งโอเคครับผมเรื่องแป๊บนึง
สวัสดีครับ
เขามาตรวจ
ฮะเดี๋ยวเข้าตรงนู้นเลย
ไม่ได้เวลาคนมากราบ
โน่นไงอยู่ข้างนอกนะ พ่อจะนอนห้องนี้
ข้างนอกอันนี้ห้องนอนเลยนะเนี่ย อันนี้คือห้องนอนเลย อันนี้เป็นห้อง ฉันข้าวห้องคนเฝ้า
ในห้องคนเฝ้าอย่างเงี้ย
ทำเหมือนโรงพยาบาลห้องคนเฝ้านี่ห้องอย่าง
เนี่ยให้ท่านเข้ามาเยี่ยมแล้วเป็นของท่านแล้วนะ เนี่ยยกให้ท่านแล้ว
ดีใจ
ตามตรงนี้
เดี๋ยวเอาโต๊ะมานั่งพ่อเดี๋ยวกำลังไปเอาโต๊ะให้
เดี๋ยวไปเอาโต๊ะอยู่ลูกบู
เนี่ย ไอ้ท็อปหยิบโต๊ะไอ้จ้อหยิบโต๊ะตัวนั้นมาก่อนก็ได้ โต๊ะก็กำลังมาเอา ไม่ร้องแล้วพ่อดีใจ
ดีใจ
อย่าร้องพ่อไม่เป็นไร
ปลื้มใจสวยนี่พี่ป๋องก็ทำให้
ทุกอย่างลง
นี่คนมาหาในห้องน้ำนอกสวยงามกว้างขวางมีห้องน้ำนอกนู่น
ทำไมคะ
ลูกสาวมาหา
ลูกสาวมาหาค่ะ
วันนี้สำเร็จหมดแล้วก็ เห็นทั้งหมด
นี่
พี่ตรงไหน พี่ตรงไหนนี่
ก็ใครถือยากบ้าง
ย่ามอยู่ที่สักเพชร
โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ่ะพระเพชรไม่นั่งเลย ใกล้แอร์จัดแต่มั้งใกล้แอร์จัด
แอร์เย็นไหมเนี่ย
เย็นครับเดี๋ยวเย็นมันจะ
ไอ้ตัวนี้มันจับแอร์เลยพี่ อยู่ตรงไหน
เปิดให้หมดเลยเปิดทุกตัว
แกไม่ชอบเนี่ย ลบแอร์หน่อย
ก่อนเลยก่อนเลย
ให้อยู่ใต้ล่างเลย อยู่ใต้อ่างแอร์ไม่เท่าไหร่
23ปกติ
คือคน
สบายใจมันจะไปมันเรื่อยๆไปมันเรื่อย
ปลื้มใจ
ไม่ได้เปิดแอร์ตรงนู้นให้อีกเดี๋ยว มาได้พี่
ชอบไหมพ่อ
แอร์ไม่เย็น
ชอบไหม
เดี๋ยวเย็นครับเย็นเย็นเดี๋ยวมันจะเย็นไปเรื่อยๆเพิ่งเปิด
โอ้ยดอกไม้พอ
นี่เร่งทั้งวันทั้งคืน
ไม่ได้เร่งเปิดหมดเลย
เร่งให้ทั้งวันทั้งคืนนู่นมาคุมงาน
เปิด
นู่นมาคุมงานให้กับมหากมล มาอยู่นี่อยู่มากกว่าวัดตัวเองอีก พี่ป๋องสั่งมา
ดอกไม้เก็บไป
เรียบร้อย
เจ้าคุณฤทธิ์มาทุกวัน
วันนี้ประสบความสำเร็จ
ทุกเรื่อง
ยากตังใส่เรื่องตังพ่ออยู่
นี่เดี๋ยวพี่ไปดิ ตั้ง
ตอนนี้ไม่ให้ไม่ต้องให้เราแขกพอแล้วแขกพระผู้ใหญ่ เฮ้ยทำไมมันร้อนอยู่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็เย็น
มันทำไมไม่เปิดเลย
ผมไม่เปิดผมเข้ามาเปิดตรงนี้
แขวนไว้นี่เลยนะฉันบอกไปแล้วนะ
เพิ่งเห็นเนี่ยไปไหนอยู่ตรงนู้น
ก็เพิ่งมาถึง
โจที่มันไปกินข้าว
เปลี่ยนถุงมาเปลี่ยนกระโถนใหม่
เดี๋ยวนี้กินข้าว
นี่ลงทานข้างหลังนี่คนเต็มเลยนี่ อันนี้ลงทานนะครู
ลงทานคนเลย
นี่คนลงทานเต็ม กินหมด ตั้งแต่ก่อน10 โมงนี่ลงทานในนั่งนะ
ที่วัดกระถิ่น ไปที่อยู่ ไปเจอ บอกว่าท่านจะมาหา ก็จะเอาเงินมาสร้าง อะไรที่ขาดที่เนี่ย ฝากมา ยังไม่มา
ใช้เป็นเด็กวัดเลย
โอ้ไปไหนเหรอ
บอกว่าถ้าขาดอะไรอ่ะ
เราต้องใช้หมดมหา
ว่าเป็นคนของหลวงพ่อด้วย
อันนี้ไม่ต้องดอกไม้มาใส่หรอพี่
เดี๋ยวใจเย็น
เนี่ยเอากลีบดอกไม้มาใส่
แม่มันจุกลูกพี่
เอาพระจากพระ
หายที่หายกินหายโอ้โหก็เปิดทั้งคืน เขาผัดปลาร้าไงเขาผมเปิดไว้ไงเปิดอันนั้นไว้ เขากินปลาร้าอบ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ ไม่ลุกบ่อยแล้วเหนื่อย
อันนี้มันเท้าแขนดี
ลุกสบายกว่า
หน้าเต็มตูด
ยัง ยังเดี๋ยวค่อยซื้อ
มาอยู่นะ ต้องให้มาอยู่นี่ ครับเขาทำห้องนอนครับตรงนี้ครับข้างนอกเป็นห้องคนเฝ้า ข้างหน้าเป็นรับแขกครับพ่อ
โอ้ยสี่
ตื่น
วันนี้ใส่ ชุดสวยมาก
น้ำมือจ้ะ
ได้นั่งคุยกัน
มาก็เจอกันตรงนี้เจอกันดีนิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์นั่นนั่นนั่นก็จะได้
นิมนต์ครับพ่อ
นั่งคุย
จะได้นั่งคุยกันครับพ่อ
ห่างนิดนึงห่างนิดนึง
เริ่มเย็นแล้วครับเริ่มเย็นแล้ว
เร่งเร่งเร่งทั้งวันทั้งคืนพ่อ
เว็บเร่งแอร์ให้เย็นหน่อยเดี๋ยวนั้น ได้ครับได้ครับ
ตรงซีดเอาโต๊ะยาวมาโต๊ะยาว เตรียมเอามาชุดหนึ่งเลยนั่นน่ะ
ปู่ครับ เจ้าคุณทศรจังหวัดมีงานจะไปต่อเดี๋ยวกลับลาปู่ไปก่อนครับ มาร่วมพิธี อำเภอหนองบัว หลวงเจ้าอำเภอมาจากหลวง นี่คนทำพ่ออำเภอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ห้องนี้สวยมากปู่ครับ มันนอนมากหรือยังครับ
ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
ห้องนี้120ผมบอกว่าห้องนี้120 ปี มา
ไม่ต้องอันนี้รับเองดิ
คุณจะนี่มีคนอำเภอประกาศหมดเลย อำเภอประกาศหมด นะ
ไอ้ตรงนี้เอามาเข้ากันมา
เดี๋ยว
แล้วหลวงพ่อสมเด็จธงชัย ท็อป หลวงพ่อสมเด็จคุณธงชัยนั่งตรงไหนอะ
จัดไว้ข้างนอก
เดี๋ยวของเนี่ย
ครับผม
เอาไว้ข้างนอกดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรา
จะไปไหนต่อหรือเปล่าหรือยังอยู่
ที่หลวงพ่ออำเภอ หลวงพ่อเจ้าอำเภอจาก ครับพี่หลวงพ่อจำได้ไหมครับราชไม่วงครับ พิธีตากฟ้า เอาด้วยกันนะครับ
อันนี้ห้องนอนพ่อนี่ห้องนอน เดี๋ยวย้ายลงมานอนอย่างนี้ แล้วนี้เป็น ห้องคนเฝ้าห้องน้ำคนเฝ้าแล้วก็ฉันอาหารได้อันนี้เป็นห้องรับแขก แล้วก็ไอแอร์ตัวนี้มัน PM 2.5 ได้ครับ
หลวงปู่บอกว่าห้องนี้ได้120 ปี
เพราะปีหน้าเขาจะฝากธนาคารไว้แล้วเริ่มหนึ่งใหม่
ก็มีคนมาหาที่สูตร
จะมาไปไงครับ อ๋อไอ้พระ
ที่เจ้าอำเภอตากมา หน่อยที่เห็นหน้าหน่อย นี่ไม่วงจำได้เขาหมดครับ
ไปแล้วนะ
หัวขาวนี่อำเภอแม่เปิดครับ
หมาก
นี่อำเภอลาดยาว ลาดยาวครับ อำเภอลาดยาวเป็นส่วน แล้ว ของนู้นครับพ่อจำได้ไหมครับของนู้นนะครับที่ใสครับ
พ่อครับ
ไปทะเลครับ
พ่อหลวงปู่จือครับพ่อที่ชัยภูมิครับปู่จือเคยมาเมื่อปีนู่น เมื่อคราวที่โคกเดือก็ไปเจอกันพ่อ
ผมลูกศิษย์
อยู่ชัยภูมิพ่อ
วันนี้ปลื้มใจ
พี่ปอง
ครับ
ปองเก้าอี้
ได้ครับ
ผมไม่เป็นไร
นิมนต์นะนั่งก่อน ฮึบ ขา
หลวงปู่นิมนต์นั่งนี่ครับจะได้คุยกับเพิ่น จะได้คุยกับอดีตครับ
เดี๋ยว ผมไปอยู่กับหลวงปู่มาหลายปี10 กว่าปี ไป ชัยภูมิไปซื้อที่ให้เพิ่นทำ ที่เยอะ ที่เป็นท้องน้ำเป็นที่ของปู่หมด ผมทำฝ่ายน้ำให้กับชาวบ้านใช้ ทำหลายลูก ฝ่ายน้ำมาทำประโยชน์เยอะ ที่หลวงปู่ถวายเงินไป ทำเจดีย์ทำอะไร ดีใจดีใจ ดีใจ
ไม่ได้ใกล้กันเลยครับอยู่ห่างกัน
ปู่ได้ทำบุญเนาะบารมีหลวงปู่ ไม่ต้องร้อง
ผมไม่ได้มีเลยครับ
ไม่ต้องร้องเราสำเร็จทุกอย่างปู่ วันนี้เราสำเร็จหมดแล้วหลานเออ อายุมา รถก็ได้โรงพยาบาลก็ได้โรงเรียนก็ได้ ได้หมด วันนี้สวดนพเคราะห์ให้ ไปนิมนต์สมเด็จ ก็ ถวายเลย เดี๋ยวมีคนถวายเงิน ทั้งหมดเลยเงินมาวันนี้ รับทุกเจ้าเลย
ใช่
อะไรเจ้าอีกเจ้าละล้าน2 ล้านเดี๋ยว เอาไปทำประโยชน์ได้นะปู่เนาะ เอาเตรียมมาเลย
มันมี
ปู่ไม่เอาเงินเงินคืองูเห่า ปู่บอกเงินคืองูเห่าทำบุญให้หมด
อ๋อ
ได้ทำเนาะ
มันมีใครอยู่ไหม
สมใจสมปรารถนาวันนี้ปลื้มใจ เดี๋ยวบ่าย 2
ยังไม่นอนนี่
น่าจะนอน นอนข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร มันยังเป็นซี่อยู่ นี่ทำเพื่อ เพราะว่าอยู่พัก เร่งอ่ะเร่งทำตั้งแต่ ตอนไปอยู่โรงพยาบาลนะทำออกมาให้เสร็จวันที่ 7นี่ไปอยู่โรงพยาบาล10 วันนะโอ้ยอยู่ด้วยกันเนี่ย พักผ่อนหน่อย แกบอกว่าไข้อ่ะ
ถวายปัจจัย ถวายปัจจัยสร้างโรงเรียนทั้งหมดเลยครับ3 ล้าน
มาทีมงานล่ะถ่ายรูปเอามา
ครับผม
เอาเลยเอาเลยโอ้โหเอา
เอาเลยครับ
ทำไม
ยกภูมิ
เอาเลย
ยกภูมิ
มา
รู้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไป
ไม่ถ่ายรูป
นี่แหละเป็นสักขีพยานหมด
มาพี่ภูมิ
เงิน
เดี๋ยวถ่ายเดียวก่อนถ่ายเดียวก่อน
ไปทางนี้ไปทางนี้
หนึ่ง ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายเดียวนะหนึ่งสองสาม
ไปทางนี้
เขาบอกแล้ว
พี่
ล่างวันนี้
ผู้ชายไปทางนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวไว้ว่า
ทีมงานนะครับ3 ล้านครับหลวงพ่อ ไว้ทำเมน
โอ้ไหน
ศูนย์เล็กๆครับแล้วก็เดี๋ยวต่อทำเมนด้วยศูนย์เล็กๆอันนี้น่าจะจบ
ครับ พอดีวันนี้
ทางนี้ครับถ้าผ่านมาได้กล้องมือถือนี้นะครับ
โยม
หนึ่งสองสาม
ระวัง
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเพชร
ครับ ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรครับ
เพชรมาถ่าย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
จำเพชรมาถ่ายนี่ เพชรถ่ายกล้องเพชรไป ถ่ายเต็มหน้าถ่ายเต็มหน้า
เอาหันหน้าออกนะครับ
หันหน้าออก
หันหน้าออกขอบแมสครับ หันหน้าออกขอบแมสจะได้เห็นพนมมือจ้ะ จะได้เห็นความสวยความหล่อ
หันหน้ามานะครับ หันหน้ามาทางนี้เร็ว
โอเคโอเค
ไอ้คนหันหน้ามา
อ้าว เสร็จ
นี่หันหน้ามาทางนี้นี่กล้องอยู่นี่ โอ้เอียงนะ
สำเร็จ ครับ
สวยครับ
โอเคครับ
สาธุครับสาธุ ไอ้นักเรียน
อ้าวรับเงินไป โต๊ะข้างบนสามตัว ไปแล้ว
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
โอเคโอเคแล้วโอเคครับ